จังหวัดลพบุรีค่ะมอบเงินสงเคราะห์นะคะให้แก่ทายาทผู้ประสบภัยที่เสียสละเพื่อสังคมตามพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัยค่ะ นายนิวัฒน์รุ่งสาครค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีมอบเงินสงเคราะห์ให้แก่ทายาทผู้ประสบภัยกรณีการเกิดอุบัติเหตุจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณริมถนนหนองม่วงบ้านหมี่เมื่อวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามซึ่งได้มีอาสาสมัครเข้าช่วยเหลือต่อมานะคะได้มีรถกระบะค่ะเสียหลักพุ่งเข้าชนอาสาสมัครที่กำลังให้ความช่วยเหลือเป็นเหตุให้กับอาสาสมัครจำนวนสามรายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุตามพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนื่องจากการช่วยเหลือราชการการปฏิบัติงานของชาติหรือการปฏิบัติตามหน้าที่มนุษยธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยมีนางไตรทิพย์พุ่มศิลาค่ะคลังจังหวัดลพบุรีปลัดจังหวัดลพบุรีนายอำเภอบ้านหมี่และเสมียนตราจังหวัดลพบุรีร่วมในพิธีที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านหมี่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้จากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะนับว่านายจิรายุแก้วสาสุขนางสาวพัชราพรแสงเพ็งและนายสุธรรมเหลืองอารามผู้เสียชีวิตทั้งสามรายเป็นผู้ประสบภัยจากการช่วยเหลือบุคคลอื่นปฏิบัติตามหน้าที่มนุษยธรรมกระทรวงการคลังค่ะโดยกรมบัญชีกลางจึงได้อนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์เป็นเงินชดเชยและเงินค่าทำศพให้แก่ทายาทได้แก่นางสังเวียนเขียวนุชเป็นมารดานะคะทายาทนายจุรายุทธแก้วสาสุขจำนวนเงิน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนางสาวกมลทิพย์สมบัติวงศ์มารดาทายาทนางสาวพัชราพรแสงเพ็งจำนวนเงิน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนางสาวแต่แก้วโสดมารดาทายาทของนายสุธรรมเหลืองอารามจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทและเด็กชายสุรวิพลเหลืองอารามบุตรนะคะทายาทของนายสุธรรมเหลืองอารามจำนวน สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นพลเมืองดีที่เสียสละเพื่อสังคมค่ะ